สวัสดีค่ะ พี่จนี้ ใครรู้จักอันนี้คือดอกอะไรครับ ติ๋มก็เพิ่งเคยเห็นจ้ะทุกคนจ้า สวยมากๆเพราะว่าติ๋มมา ดูหน่อไม้จ้ะแต่ยังไม่ออกเนาะจ้ะเนาะ ต้องรอฝน ตกอีกแรงๆเนาะจ้ะ นี่ค่ะป่าหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ที่จุดเด่นที่สุดก็คือดอกนี้แหละค่ะ นาย สุดยอด ค่ะก็ไปเอามีดนะจ้ะมาโอ้อันนี้น้ำดอกไม้เลือดฟ้าลั่นเนี่ย นี่นะนี่มีตั้งหลายลูกอะพี่ นี่ เดี๋ยวเด็ดสักลูกก่อนนะ นี่ค่ะเก็บจากต้นมาชิม อันนี้ฟ้ารั่น จ้า นี่จ้ะขึ้นมาบนต้นมันนะจ้า <laughs> เดี๋ยวเอาลูกนี้โตๆนี่ค่ะ ฟ้ารั่น อันนี้ก็เยอะจ้ะเดี๋ยวจะหมุนพี่มาเอานี่สิลูกโตนี่ เนี่ยค่ะนี่เดี๋ยวมันก็แตกมันหมดแล้ว เนี่ยค่ะอันที่ไม่ได้ห่อนะจ๊ะเนาะ เนี่ยค่ะ โอเคนะคะ ขออนุญาตลงก่อน เนี่ย เดี๋ยวจะลองชิมจากต้น ปาดจากต้น อุ้ยมันแน่นะเจ้า เดี๋ยวสับว่าอู้เนี่ย ชมชื่อเลยฟ้าลั่น นี่ค่ะ เนี่ยค่ะไม่มีน้ำล้างเนาะค่ะเนาะ เราชิม ให้ดู เราสับนิดนึงมันก็ดันไปเลยนะจ๊ะเนาะ นี่นะคะของฟรีจ้ะ พี่โอเคแล้ว อร่อยมากๆ ไม่มีเปรี้ยวเลยอ่ะ ค่ะอันนี้อีกโซนหนึ่งนะคะทุกคน นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ลำไยต้นนี้ลูกเยอะนะคะทุกคนจ้ะ นี่ค่ะเสียงธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ส่วนพี่แกกว้างมากจ้ะทุกคนนี่ค่ะมะม่วง นะคะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ นะคะเต็มไปด้วยลำไยกับมะม่วงจ้ะ โซนนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวติ๋มจะพาไปอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ ลำไยลูกเยอะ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  ค่ะอันนี้เป็นมะม่วงแก้วนะคะทุกคนจ๋า ดูสิคะ แต่จิ๋มก็จะ เนี่ยค่ะให้ดูไปยาวๆนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ กิ่งนี้ ลูกดกมาก เนี่ยล่ะค่ะทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะ ใช่หมดเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ดูดอกลำไอ้ลูกลำไยจ้ะทุกคนจ๋า มะม่วง ลำไย แล้วก็เสียงธรรมชาติเนี่ยค่ะ นี่จ้ะทุกคน แล้วตรงนี้นะคะ เป็นลำไยไปหมดเลยจ้ะทุกคนจ๋า จะพาดูเดินเดินเดินเนาะค่ะเนาะ นะคะทุกคนจ๋า อันนี้ต้นเตี้ยจ้ะทุกคน แต่ติ๋มพามาดูเนี่ยค่ะ ดูค่ะทุกคนจ๋า ดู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  เนี่ยค่ะ อันนี้ต้นไม่ใหญ่นะคะทุกคน แต่รู้สึกว่าติดเยอะนะคะเนาะ นะคะ แล้วมาดูต้นนี้จากทุกคนจ๋า ขนาดลูกยังไม่โตนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เป็นซูมนะคะเนาะแต่สะท้อนแสงนิดนึงนะคะเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนจ๋า ต้นนี้ อู้ถ้าติดหมดนี้ก็คงได้เยอะอย่าทุกคนจ๋าดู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  โอ้โห ดูสิคะทุกคน เดี๋ยวคราวหน้าเนาะจะพามาดูเนาะตอนลูกโตเนาะค่ะเนาะ แต่มันถามว่าบรรยากาศวันนี้มีลมจ้ะทุกคนจ้ะ ชื่นใจจ้ะ มาที่นี่ก็อากาศบริสุทธิ์จ้าทุกคนอยู่กับธรรมชาติดูดิอยู่ลมสิคะ ลมสิคะ นะคะ เย็นจ้ะลมธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ จ้าเดี๋ยวไปดูกันที่อื่นจ้ะ นะทองดำเหรอคะ โอ้ลูกโตหน่อเนาะ ไหน
แมงทองแดง
เอ้าเมื่อกี้บ่ได้อัดวิดีโอสักกำโอ้ย แม่เจ้า อันนี้พันทองดำค่ะทุกคนจ๋า เนี่ยค่ะโอ้ลูกโตนะคะดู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  ได้ราคาดีไหมล่ะพี่ ฮะ ระหว่างทองดำกับฟ้าลั่นอันไหนราคาดีกว่ากัน ฮะ
อันนี้ห่อจนพอนะห่อเวอร์เกินนะจิ๊ห่อจนพอเข่งจริงๆแล้วมันก็ชีเกี่ยนะ
ใช่
ห่อมันบ่ห่อกันได้กันหนึ่งมันห่อจน
และระหว่างทองดำกับฟ้าลั่นอันไหนราคาแพงกว่ากันคะ
ฟ้าลั่นสิคะ
ฟ้าลั่นแพงกว่าเหรอ
ฟ้าลั่นได้มีคนกินเป็นมะม่วง ทองดำนั่นเป็นมะม่วงกินสุก
อ๋อเหรอคะ
มะม่วงกินตอนมันสุก
ต้องถาม เจ้าของสวนเนาะ <laughs> เปรี้ยวกะ
เจ้ามะม่วงแก้วมน
อ๋ออันนี้แก้วมน
แก้วหัวโต
โอ้ดกนะเนี่ยพี่
มันกิน
ถ้ามันสุกนี่ จะเหลืองขนาด
เออนี่คือหวานจะเงินเนี่ย
แก้มถ้าจะแดงอ่องต้องน่ะเนาะ
นี่ มานี่
พอดีได้น้ำได้ตะกร้าหนึ่งโอ้อันนี้โอ
อันนี้เนี่ย้ปีว่าเดี๋ยวจะเอาถุงมาห่อมะม่วงเนี่ย
ไหนเนี่ย
เนี่ยจะได้มันน่ะขอบ่ห่อฮะเพราะเนี่ยแกนี่นอนขี้ดินเนี่ยเดี๋ยวจะตั้มขี้ดินเนี่ย
เปิ้นก็ห่อเอ้ยเปิ้นก็ห่ออยู่ล้อเป็นบางลูก
ปีมาห่อแต่แกเขาบ่ห่อสักวันที่เขา
กะ
มันบ่มีราคากินเลยมันจะให้กิน
ก็เปิ้นห้องกันอย่างก่อนนี่พอละแก้มแดงแล้วนี่
กินเหรอ
สาวแก้มแดง วันฟันเป็นบ่มีแล้วฮันตะกร้าฟันเป็นลุยไปละ สาวแก้มแดงอู้ พี่อันนี้ก็เกิงโลแล้วกันเนี่ย
เอาถุงตรงนี้ไปใส่ด้วยเนี่ย
นี่ก็ครึ่งกิโล
จะมาห่อห่อเกินสุเนี่ยห่อได้ละ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวจะห่อโชว์ผ้า มันมาเล่นด้วยเนี่ยถ้าหาไว้มันก็นี่มันก็จะได้งาน จะเป็นก็ได้ก็จะ
หรือ ลูกเดียวเต็มถุงแล้ว <laughs> ยังขนาดยังไม่แก่นะเนี่ย
แก้เตื้อเนี่ยเรามาห่อเนี่ยห่อ ถ้าห่อตอนนี้มันยังมีแมงเกลือ เนี่ยไม่ไหน
ตรงกงเต็งเก่งเลยอ่ะ นี่ไงคะไม้นี่ไงคะไม้
มันไม่ใช่จะเอาไว้นี่
อ๋อ นะคะ โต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 ตรงกงเต็งเกงพอละลูกมันเนี่ย
เนี่ยที่ว่ามันที่เขาดูแกงมัน
โอ้ยได้แต่สะออนนะจ๊ะ ได้แต่ความสะออนหรือว่าอ้อนซอน
โอ้ ที่หล่นห่านก็นี่ก็มีเนี่ยมีหัวผิดไปให้กิน
ไหน ห่วงเลยนะบอ
เนี่ย
โอ้อันนี้บนข้างต้นนะคะเนี่ยต้นเดียวกันนี่แหละค่ะทุกคนจ้ะแต่คนละกิ่งนะจ๊ะเนาะ อู้ my god ดูสี่ลูกนั่นนะพี่ <laughs> อันนี้คือเป็นมะม่วงเปรี้ยว นี่เจ้าของสวนคุณพี่เก็บอะไรคะ
เก็บฟ้าลั่นค่ะฟ้าลั่นสวยงามค่ะ
<laughs> นี่ดูทุกคนมาดูนี่ ทุกคนจ๋า อันนี้ไม่มีใบจ้ะ
มีแต่ลูกค่ะ
<laughs> อันนี้ไม่มีใบจ้ะ สุดยอดสุดยอดดูค่ะทุกคนจ๋าสะออนกระติมไม่เอ่ย
เดี๋ยวจะได้ซื้อใหม่ ก็มองให้มา
สุดยอด สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด จ๋า อันนี้แม่ม่วงอย่างนี้ นี่นะ อูงามเนาะพอละ อู้เยอะนะเนี่ย อันนี้อีกโซนหนึ่งนะคะทุกคนจ๋า สหายเราเดี๋ยวน้องจะไปดูไอไปพออู้อันนี้เขียวเสวย เอ้ยเขียวเสวย นะน้ำดอกไม้อันนี้ไม่ใช่ลูกยาวแล้วพี่ ลูกไม่ยาวนะคะ นะคะ เยอะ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  ต้นไหนก็เยอะ ต้นไหนก็ดกมากๆ เพราะว่าจะไม่พอดอกกระเจียวสักหน่อย เดี๋ยวน้องไปตุ้ยไปหาเดี๋ยวน้องลงไปเนี้ยห้อมเนี้ยมาได้ เดี๋ยวน้องจะขึ้นมา ต่ำถ้าจะล้ำน้องว่า ค่ะ อันนี้เราไม่ต้องไปเอามะม่วงเปรี้ยว ผสมแหมแล้วเอง ค่ะเดี๋ยวน้องมานะเดี๋ยวน้องไปพอดอกกระเจียวก่อน